เอางี้ดีกว่าเผื่อน้องเครียดเผื่อน้องรู้สึกท้อไร้กำลังเดี๋ยวพี่ซื้อกระท่อม30 บาทไปฝากที่ค่ายไว้
โอ้โห
กระท่อมเลยเหรอคะ
เออใช่ขึ้นในเนี้ยลูกไอ
ปึ๊บ
ทางด่วนบุรพาวิถี ลุ้นน้องเดียมากเลยเขาบอกลุ้นน้องเดียมาก
อ้าว
น้องเดียนี่คือแบบ มีหวังทุกรอบนะเข้ารอบชิงทุกรอบเล้ย
เย อุ้ยเมื่อกี้เสียดายมากเลยอ่ะ
ใช่ เดี๋ยวเลี้ยงชานมน้องดีกว่า
อืม
อุ้ย
อย่างน้อยน้องช่วยให้มันไม่ทุเรศมากเกิน สั่งชานมไปส่งให้น้องเดียแล้วให้น้องเดียจ่ายตังค์ด้วยนะ
อ๋อได้ค่ะเป็นเก็บเงินปลายทางใช่ไหมคะอ่
เอาจากไปทาง
จ่ายไปทาง
า อู้มาแล้ว
อะไรวะ
มาแล้ว
มาแล้วทุกคน
มาจ้ามาจ้า
มาครับ ฉายแสงมาลง
ทำไรนิดทำไรนิดทำไร
โอ้ยด่านนี้ทำไมมันตาลายอย่างเงี้ยจ้า
เหมือนเดิมคล้ายๆเดิมคล้ายๆเดิม
ไปข้างหน้านะ
ไปข้างหน้าแล้วก็เด้งๆขึ้นไปเนี่ยขึ้นไปสูงๆเฮีย
โอ้โห
แล้วก็น่ะ
พื้นราบๆกูยังไม่รอดเลยอ่ะ
ไหลๆไป
จัดไปดีครับผม
เฮ้
ตกไม่ได้เลยใช่ป่ะ
ย
อยู่ลาย
ตกได้ค่ะตกได้
เออ
สุดท้ายเลยเนี่ย
ตกได้ค่ะเดี๋ยวมันเกิดใหม่
ไม่รู้เลยอ่ะอันเนี้ยตกได้ปะ
ตกได้ค่ะตกได้
ไม่ชัวร์ ตกได้ใช่ไหมน้องเดียต้องถามน้องเดียละ
ตกได้ค่ะตกได้ค่ะเดียเปิดไมค์อยู่ไหมคะ
อุ้ย
ฮัลโหลเดียไม่ได้เปิดไมค์เหรอคะ
เอ้ยโดดยัง
ฮัลโหล
อุ้ยอุ้ยลงน้
ไงเนี่ย
นี่เป็นไง
เดียไม่เปิดไมค์ Discord ให้เลยอะ
เฮ้ยเป็นไงไม่มีพลาดเฮ้ย
แล้วโดดยังไงเนี่ย
นำว่ะ นำดิผมอ่ะ
อ๋อเออโอเค ลงไปข้างล่างไง
คน เดียไม่ได้เปิดไมค์เหรอ
ำเปิดแล้วเดีย
มาแล้ว
อ๋อ
แล้วโดดขึ้นยังไงอันนี้โดด
โอเคค่ะ
ได้ยินได้ยินแล้วเนี่ย
ขึ้นยังไงอ๋อนี่ไงโดดขึ้นตรงนี้ได้
อ๋อขอบคุณค่ะ
ดึง ดึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหายละ
ดึง ดึง
ไปเลย ไปเลย
อีขออีกที
เฮ้ย
ไปขึ้นไปหนุ่ม
ไม่นะ
โหยากอะตรงนี้
ปึ๊บ
โอ้
มา
เอาอีกแล้วติดแม่งพัซเซิลตรงนี้อีกแล้ว
ไหนสวยโอ้ยขึ้นไปดิ
อ๋อไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงอ๋อ
ตรงนี้ยากครับตรงนี้ยากครับ
ไม่ได้แล้วโอ้
หัวโขก
ตรงนี้ยากกันหนุ่ม
ยมันเลื่อนอีก
หัวโขก
เดี๋ยวนะ
โอ้ my god
นี่ตรงกลางตรงกลางตรงกลางได้ไหม
โอ้ my god
ได้อยู่
โอ้
อยู่
สวย
ได้อยู่
โอ้ย
ได้อยู่เอออ้ายอันสุดท้าย
ทำไมอ่ะ
เฮ้ย
ไม่นะ
เออ
ยังเลยไม่ได้อะไรเลยชีวิต
เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
สวยมาก
เอาใหม่เอาใหม่ปึ๊บ
เฮ้ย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 
สุดท้ายเอ้ยสวย
เฮ้ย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 
อ๋อต้องโดด
เฮ้ย
เย้
ฮึบ
โอ้ย
ฮึบ
ต้องใจเย็นๆต้องใจเย็น
เข้าไปดิ
สวย
เข้าไปดิ
ใจเย็นๆหนุ่ม
ไอพี่เผือก
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เข้าไปแล้วมันเข้าแล้ว
ไม่ง่าย
โอ้ใจเย็นหนุ่มใจเย็น
ไปเล่นตัวไหนเนี่ย
สวยมากสวยมาก
หนุ่ม นี่คืออะไรวะเนี่ย โอ้
อึ๊บ
ยากจัดอ่ะ เฮ้ย 18 เฮ้ย
มันกระแทก อึ๊บ
เอ้ยได้แล้วได้แล้ว
อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บอึ๊บ
เย
ไกลเลยอ่ะ
มีลุ้น้แล้วอึ๊บ
เอาแล้ว
เอ้ย
โอ้ยโอ้ย
9 คนค่ะได้อยู่ได้อยู่
ยังไงอ่ะอันนี้ยังไง
ได้อยู่นะได้อยู่นะ
ได้ค่ะได้ 9 คน9
อันนี้ยังไง
คน
อันนี้ยังไง
อันนี้มีอันขึ้นก่อนทางนึงค่ะพี่เผือก
อันนี้ยังไง
เดี๋ยวนะแล้วนี่ทำไมคนนี้ยืนอยู่ที่จุดเริ่มต้นเลย
บนหัวพี่เลยค่ะ
นี่เหรอ
ใช่ค่ะใช่ใช่
เฮ้ย
ก่อนอึ๊บอึ๊บ
เป็นไง
เอ๊ะแล้ว
กูว่ากูนอนอยู่นี่แหละกูนอนอยู่นี่เนี่ย
ที่สอง
ไม่เอาพี่เผือกพี่เผือกพี่เผือกมา
อึ๊บเอาได้แล้วอึ๊บ
เฮ้ย
อ้าวโหยแม่งเอ้ย อึ๊บ
อีกสองที่
สองที่กูไม่เอาแล้ว
พี่เผือกสู้เขา
คนที่ไม่เอาแล้ว
อึ๊บ
เฮ้ยได้อยู่ข้างหน้าข้างหน้าไม่มีคน
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
กูขอไปตรงนี้ก่อนขอไปจากตรงนี้ก่อน
ค่ะข้างหน้าไม่มีคนข้างหน้าไม่เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว พี่เผือกไปข้างๆดีกว่าข้างๆ
โอ้โหตรงนี้อย่างยาก
ข้างๆง่ายกว่าข้างๆง่ายกว่าค่ะ
ไปด้านข้างดีกว่า
ข้างๆง่ายกว่า
มีคนแบบมีคนแช่บ่ออ่ะอยู่แบบอยู่ที่บ้าน
โอ้ย เรียบร้อยไปพอพี่นอนนะ อ่า
อันนี้คือถือ
เดียใจเย็นนะอย่าเพิ่งเสพยานะ
อ๋อโทษโทษโทษ เพื่อนมันกลายเป็นเด็กมีปัญหาเนี่ย
อันนี้เราทำอะไรอ่ะเดีย
อันนี้ถือเพนกวินให้ครบ25 วิค่ะเราต้องไปแย่งเพนกวินจากคนอื่น ถือเพนกวินค่ะแล้ว
จับเพนกวินจับเพนกวิน
เลขมันขึ้น
อ่ะกูตกด่านนี้แน่นอน
ใจเย็น
มาแล้วมาแล้ว
อ๋อ ไม่นะ
ดูแล้วไม่
เฮ้ยดัก ดักดัก เราได้เราได้ได้อยู่
เราขึ้นไปข้างบนดิเพนกวินตัวเดียว
ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่
ซื้อแจกเพื่อนได้ไหมล่ะ โอ้ ไอ้หนู
เออแบ่งกันนะ
เดี๋ยวพี่โอนให้50ไปลูกไปเฮ้ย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 
แบ่ง
เอาจู่ๆเพนกวินแม่งหลุด
หมีอย่าจับอีกแค่5 วิเอง หมีไม่ หมีมานี่มานี่เลยมานี่มานี่มานี่
ฮึบ
5 วิเพื่อนเราขอได้ไหม
รอละรอเลย
แค่นี้ให้กันได้หรือเปล่า เฮ้ยมีตัวนี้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 
มีใครมาไหม มีใครมาไหม
ขอแป๊บนึงขอแป๊บเดียว
ซ่อนอยู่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 
เฮ้ย
เอาดิ
ขอตัวดิขอตัวดิ
แอบไว้แอบไว้แอบไว้
เฮ้ยไก่มา
3 วิ
มาแล้วมาแล้วระวัง
ไก่เลยไม่อย่ามาจับ
โอ้โหไม่จับ
พัดลมทำจริง
เรียบร้อยมึงไหลยาวเลยถนน
โอ้โห เฮ้ย
เฮ้ย8 คน
จุกด้วยโอ้ใครเนี่ยใครจุกหนุ่ม
เอาละ แอบ
คือถือให้ได้25 วิเหรอผมอีก4 วิเองอ่ะ
โอ้ย
เขาอยู่ไหนกันอ่ะ เลข2ที่เองอ่ะ
โอเค
เฮ้ยพี่โปเต้พี่โปเต้พี่โปเต้
มาแล้วมาแล้ว
ดูพี่โปเต้อุ้ย
เอ้า
เฮ้ยไม่ได้ว่ะ
หมดพอดี
มันไม่ได้ไม่ได้
เอา eliminate อ่ะโอ้
เย
อีก
เจ๊งแล้ว
้
4 วิอ่ะ โอ้อีก4 วิเอง
เออไม่ทันนะ ลาก่อยเดียสู้ๆเดีย
หนูอีกแล้วเหรอ
โอ้โห
แบกอีกแล้ว
เดียอีกแล้ว
หนูอีกแล้ว
เดียสู้สู้
ทีมเดียเดอะแบกของจริงว่ะ
เออของจริงอันนี้ของจริงเลย
จะเถียงก็เถียงก็ไม่ได้นะเนี่ย
คือจากที่ผ่านมา4เกมเนี่ยคือพิสูจน์แล้วครับว่าเดียคือ the แบก
เออของจริงนะ
เป็น carry ของทีม ส่งใจให้เดียครับทุกคน
มาครับ
เริ่มจำได้แล้วว่าทำไมถึงลบเกม
เริ่มจำได้
<laughs>
จู่ๆก็ realize ขึ้นมา
อืม
อุ้ย
ไปเดียวไปเดียว
ตายเพราะด่านนี้บ่อยมากเลย
เดียป่ะ
เดี๋ยวหาตัวเดียก่อน
เฮ้ยสบาย
เจ้าคาถาน้อยอยู่ไหนนี่
เนี่ยเดียเดียนี่
โอ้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 
ซัมซี่ไหนวะ
ตายเพราะด่านนี้บ่อยมากเฮ้ย
โอ้ด่านเอาด่านแรกปิด
โอ้ยอย่าควิดอย่าควิด
คลัสซี่ทิปโทอิงโกไลแอด
อย่าควิด อย่าควิด เฮ้ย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 ใจเย็นๆค่อยๆพูดค่อยๆจา ใจเย็นนะ
เสี่ยววะลุ้นแทน
อ๋ออ๋อ
อันนี้คือเอาเฉพาะที่เหลือเลยใช่ไหมเหลือกี่คนก็เอาเท่านั้น
อ๋ออย่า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  นายนายอุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าอย่าอย่ามองมาอย่ามองมาอย่ามองมาทางนี้นายไม่ไม่ไม่อย่าอย่ามองมาทางนี้โอ้โหเกือบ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 
เอาอุ้ยอุ้ย
โอ้หัวใจ
เฮ้ยรอด
สาม
จะวาย
เดียรอด
ตัวลุมมังงะ
อย่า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 มองมา
เดียวตอนนั้นมันเอาเดียแล้วแน่นอน
เปลี่ยน
มันหันแล้วมันหายไปแล้วมันหายไปแล้ว
อย่าอย่ามองมาได้หรือเปล่าอ่ะ
มันมีกระโดดสองชั้นไหมกระโดดสองขั้นนะมีปะ
AI แรดนี่มันก็
เราตามพี่หมีไปเนี่ยเดีย
อย่าอย่ามองเราได้หรือ
ล่มเหมือนกันเนี่ย
พี่หมีคนนี้เนี่ย
เปล่า อ๋อพี่หมีใช่ไหมคะ
เล่น เล่นดีเล่นดี
โหดมาก
อ้าวพี่หมีโดนขวิดแล้วละ
อุ้ยอุ้ย
<coughs> เดี๋ยวเราตามบุ๊กกี้แบร์ไป
ไม่ไม่
อุ้ย
เกือบเกือบเกือบ
ไม่ไม่
ตาย4 วิ3 2
อย่าควิดหนู
1 พอดี
เอ
รอด
๊
ตามว่ะ
ตัวแทนหมู่บ้าน
ยอด
ต้องเขาเท่านั้น
ใจเต้นตึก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 
ไม่เสียแรงเลยที่ train น้องเดียมา ผมชอบเวลาแบบ น้องครูหัวเราะ
หัวใจจะวาย
แห้งๆเลยดูแบบไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะ
อืม
โอ้โห
เหนื่อยๆกับนนทนนท์
น้องเดียแบกทีมจัดจัด
จริง จะเถียงยังไงอะ
สบายแล้ว
เถียงอย่างไรดี
ที่เป็นกำลังใจที่ดีให้น้องค่ะ อ่า โอ
ใครที่อยากเป็นกำลังใจให้น้องเดียนะครับ
้
นี่ครับ labis_official หรือว่าส่งหัวใจไปได้ที่ตู้ปอนอนะครับ
อ่า
ทุกวัน
ดูพอนอด้วย
โอ้ยต้องเก็บบอกอันนี้
ใช่ต้องเก็บอันนี้
อ๋อ โอ้ยโอ้ย
นานหน่อยนานเลยอะ
เฮ้ยอันใหม่มา
7/15แล้ว
อันใหม่มา
ได้อยู่
อันใหม่มาอันใหม่มา ข้างล่างเยอะข้างล่างเยอะ ข้างล่างเยอะ
ฝั่งนู้นนี่ใช่ไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
อีกสามอัน ไหม
อ๋อสองอันโอ้สุดยอด
ไหม
อันสุดท้าย
เร็ว
เย้
เรียบร้อย
คนสุดท้ายพอดีเลย
ร้อยโอ้โห
โอ้ย
โอ้ยหัวใจจะวาย
เป็นคนที่หกพอดีเลยเดีย
โอ้
สุดยอดเดีย
โอ้ โอ้
ขอสักมงครับเดียขอสักมง
ตอนนี้คือดมหนูดมยาดมแล้วนะ
เครียดกับเกมหรือเครียดกับพวกพี่
เฮ้ย เครียดทั้งคู่ค่ะ
เกมค่ะเกมค่ะ
บางเกมก็เหนื่อยอยู่แล้วต้องเหนื่อยกับพวกพี่ด้วย เครียดทั้งคู่เลยค่ะ
โอ้ตายตายตาย
Lost Temple อุ้ย
โอ้ยแม่งด่านนี้โคตรปวดหัวเลยอ่ะ
นี่มันเขาวงกต เป็นเมส
โอ้อะไรเยอะแยะวะ
มันเป็นเขาวงกตเฮียเป็นเขาวงกตเฮีย
นี่ไง
ใช่ค่ะ
โอ้
แต่ผมกับพี่เต้เล่นมาแล้วโคตรงง
อันนี้มันไม่เคยได้มงเลยอ่ะ
ซับซ้อนขึ้นเยอะเลยอ่ะ
งงจริง
ใช่
ตอนนั้นที่เกมมันออกแรกๆมันยังไม่ใช่ขนาดนี้
แต่ช่วงแรกมันไม่มีอัพ มันไม่มียังไม่มีเยอะขนาดนี้อัปเดตอะ
เฮ้ย
อืม
เฮ้ย
ตอนนั้นเราเลยแบบเราเลยลบไปเพราะตอนนั้นด่านมันน้อยไง
ใช่เล่นแป๊บเดียวมันก็ซ้ำแล้วอะ
อืม
เฮ้ยเขารู้ได้ไงอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเรานำ เอาละเอาละ
เออ
เดียนำอยู่เดียนำอยู่
เฮ้ย
เออไปถูกต้อง
เอาละเอาละอันนี้โอ๊ยโอ๊ยผิด อ๋อเฮ้ยกลับที่เดิมเหรอ
ซ้าย นั่นแหละสวยลูก
เออ
นี่โค้ชมาไงโค้ชเผือก
สวยลูกไงเราดูภาพรวมให้
เออดูภาพรวมให้ด้วยนะ overall
เออดูภาพรวมให้
สุดยอดเดีย
<laughs> ฉายาอะไร
เยี่ยมมากเดีย
ยามาเนะ overall
อันนี้
ใช่เอ้ยอ้าว
เฮ้ยเอาละ
ทางไม่ใช่เลย
เฮ้ย ทางไหนครับเนี่ย
ตามเข้าไป
ขึ้นไอเนี้ยลูกไอ
ปึ๊บ
ทางด่วนบุรพาวิถี
สวย เฮ้ยเฮ้ย ลุ้นไว้เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
เดียนิดเดียวน้องเดีย
โอ้โห
อีกแล้ว
เดียคือแบบ
อีกแล้ว
น้องอย่าท้อนะน้อง เห็นน้องแบบง้างมาหลายรอบแล้วกลัวน้องจะท้อแต่ก่อนน้องท้อพวกพี่ก็ เรียบร้อยนะ
ไม่เป็นไรเดียไม่เป็นไรเลยเดียเดียทำดี
เออไม่เป็นไ
เ
มาก
ร
กม
แล้วครับเดีย เดี๋ยวพี่เอาขนมไปฝาก
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ถ้าไปที่ค่ายนะ
คือเอางี้ดีกว่าเผื่อน้องเครียดเผื่อน้องรู้สึกท้อไร้กำลังเดี๋ยวพี่ซื้อกระท่อม30 บาทไปฝากที่ค่ายไว้
กระท่อม
โอ้โห
ไปต้ม
กระท่อมเลยเหรอคะ
เออใช่ โอ้กำลังหน้าเลยช่วงนี้นี่กำลังหน้าเลย
ดี
คนดูบอกไม่ได้ปะ คนดูบอกไม่ได้ปะพี่
เดี๋ยวคราวหน้าจะสัมภาษณ์อีกหนึ่งทีมอะ
ค่ะมาอีกแล้วขวัญใจแฟมเราลูกขอบคุณค่ะ
เนาะ เพราะว่าเหลืออีกหนึ่งทีม
จากตัวด้วยค่ะ ชานมกระท่อมอีกแล้ว นี่คือช่องพี่นนท์คือสายกระท่อมกันเหรอคะ
เอาหน่อยเอาบูมนะบูมนะ
อ่ะครับผม
บูมนะ
เฮ้ยโถ
199 98 97
โอ้โหมันนับยาวอย่างวันเนี้ย
96
จบไปดีอะเกมอะ
เดี๋ยวที่หลับอีก
โอ้จะบูมไงก็บูมไม่ตรงบูมออนไลน์
อืม
เฮ้ยมาแล้วปะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้วค่ะมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเอาจริง
มาแล้วมาแล้วออกห้องแล้วออกห้องแล้ว
จะไม่ทำให้เดียผิดหวัง
ขอมงหน่อยมง
อีกต่อไป
ถ้ามงลงนี่ผมเลี้ยงเลยนะ
เลี้ยงกระท่อมเหรอเฮ้ยไปด้วยคนเดียว
เปล่า
อะไรซัมฟุกนี่อะไรทำอะไร
อ๋อโอเค
มาแล้วด่านนี้คือ
ทำอะไรอ่ะ
อ๋อนับผลไม้ค่ะเดี๋ยวเราต้องขึ้นไอฐานข้างๆก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีน้ำมาข้างล่างแล้วเราจะตาย
เฮ้ย
อ๋อที่คนนั้นจมไง
ยังไม่เข้าใจอะไรสักอย่างเลยขึ้นฐานก่อนเหรอ
ใช่ใช่ค่ะใช่แล้วเราก็
ที่มันจมไงที่หมีผลักเราอะ
ใช่ใช่ อันนี้ระวังคนผลักนะคะมันผลักกันง่ายมากเลย
อืม เขาฟุต
แล้วอยู่ข้างบนไว้เหรออยู่ข้างบนไว้เห
ใช่ค่ะแล้วก็
หนึ่งสอง
รอยังไง
เดี๋ยวมันจะ
ใช่
สามสี่
มีฐานขึ้นมาแล้วเราก็ต้องไปอยู่ตรง
อยู่ไว้
อยู่ไว้เนี่ยกูเกาะไว้ช่วยด้วยช่วยด้วยเกาะไว้นี่กูจับเป็นละ
ฐานที่ ฐานที่ผลไม้มัน
เอาจริงนะเว้ย โอ้โห
โอ้ยอย่า
สลามคืออะไรนี่
แกงหมีตีโอ้ย
อุ้ยลืมนับผลไม้สวยละ
แล้วยังไงอ่ะต้องอยู่ตรงไหนอ่ะอยู่ตรง
เดี๋ยวมันจะ
เกมใช้
ไหนก็ได้
มี
สมองด้วยดิ
อ๋อเขาเดอะฟรุตเหรอนี่ไง
สมการขึ้นมาค่ะสาม
ไม่ต้องไปไหนอ่ะ
สามอะไรอ่ะ
น่าจะ
เอ้า
เงาะค่ะเงาะ เงาะหรือเปล่า
นั่นคือเงาะหรือแก้วมังกร
เอาแก้วมังกรเหรอคะ
ยังไม่รู้เลยว่าเขาเล่น
เอาแก้วมังกร ชิบ
โอเค
อะไร
หาย
โอเคโอเค
เขา
แล้วยังไงอ่ะ
แก้วมังกร อย่าเอากล้วย
อะไรไม่รู้แล้ววะ
อ๋อนับค่ะนับกล้วย
อะไรก็ไม่รู้
ตามไปตามไป
สองกล้วยสององุ่น
กล้วยเหรอ
นี่ยังไม่เข้าใจเกมมันเลยด้วยซ้ำน่ะ
สาม กล้วยสององุ่นสาม
ใช่อะไรก็ไม่รู้เลยตอนนี้
กระดาษแรกมันก็ยากแล้วเมื่อกี้ละปังดีเป็นประเด็นกระดาษแรกมาไม่เข้าใจแล้วเนี่ย
กล้วยสององุ่นสาม กล้วยสององุ่นสาม
แล้วรูปอะไรล่ะรูปอะไรล่ะ
ไม่รู้รูปอะไรอยู่ ตรงไหนยัง
Avoid Rising Slime
มันอยู่บนจอค่ะกล้วยสององุ่นสาม
ไม่รู้เลยเนี่ย จออยู่ไหน
จออยู่ข้างๆค่ะพี่แม่สามค่ะกล้วยสององุ่นองุ่นสามค่ะองุ่นสาม
ไม่เห็นนะเมื่อกี้ เนี่ยสามอะไรวะ
เกือบตก ยาผักเราหมี น้องหมี เกือบตุย
ใครมันคิดเกมนี้วะเนี่ย
อะไร
ช็อกบอลช็อกบอลสาม
ไหนมีกี่ลูกนับตรงไหนอะตามหาไม่
ช็อกบอล บอลอยู่ที่พื้นค่ะ
เดี๋ยวผมจะเกเรแล้วนะ
ช็อกบอล
ไหนนับ
เดี๋ยว
สาม
ตรงไหนบ้าง
ผมจะเกเรแล้ว
ช็อก
ลูก
ผมจะเกเรแล้วเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวผมจะผลักให้นะ
บอลสามทุเรียนสี่ ช็อกบอลสามทุเรียนสี่
ผมว่ามันเยอะ
นี่นนท์ยังอยู่เหรอ
บอลช็อกบอลสามทุเรียนสี่
เกินไป
โอ้ยล่วง
ใช่เวลาผมลงแข่งอีสปอร์ต
ช็อกบอลสามทุเรียนสี่
เออตายเลยไปคืน
บอลสามทุเรียนสี่อย่าพักเรา
มันตกลงมารอบๆไหนยังไม่เห็นแล้วตกมารอบๆสี่
บอลสามทุเรียน สี่ ทุเรียนสี่ทุเรียนค่ะทุเรียนทุเรียน
สี่อะไรใครจะไปนับได้
สี่คืออะไรล่ะเดี๋ยวยังไม่รู้เลยเอาเข้าเฉย
ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
เข้าไหมเฮียเข้าไหม
เข้าอะไรล่ะ นอนประท้วงดีกว่าวะเกมบ้าบออะไรไม่รู้
เฮ้ยผมเข้า ประท้วงอ่ะ
อะไรอ่ะ
เออ
ใจเย็นๆก่อน
ส่ง report ไปเลยอ่ะส่ง concern ว่าเราไม่ได้นะเกมนี้
ตัวแทนหมู่บ้านนะครับเหลือกี่คนแล้วเนี่ย
เตียงอยู่ค่ะ
อืมมีนนท์มีน้องเดียแน่
ครับ
ไม่มีกูแน่
ๆพี่เต้อะ พี่เต้เข้าวะ
พี่เต้ยังอยู่ไหมคะ
โอ้ยล่วงไปแล้วอ่ะล่วงเองด้วยอ่ะไม่ได้แบบ
อ้าว
จริงว่าแล้วนี่ยังไงต่อครับเดีย
เนี่ย อันนี้เราต้องอยู่บนแพลตฟอร์มนี้ให้ได้ค่ะเดี๋ยวมันจะมีแบบบล็อกวิ่งมาค่ะแล้วเราก็หลบ
ต้องอยู่ตรงกลาง
อย่ามาพักไอ้พวกนี้นี่ให้ตายเถอะ
อ๋
โยกโยกโยก
ๆอ๋อ
อ
พี่หมี
โยกเข้าไปให้
เนี่ยทำไมไม่
ข้าง
มันโยก
เอาด่านอย่างนี้มาให้เราเล่นวะ เอาด่านอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เออแต่ด่านแรกมันยากอ่ะ
มันมี report นะเกมเนี้ยแบบ
<laughs> อุ้ยมีคนถีบผมด้วยคนน่าเกลียดว่า
รีวิวลบไม่
โอ้ช่องแคบช่องแคบ
เอา
แคบโอ้ยอย่าดัน
กดไม่ชอบ
ตัวฟ้ามานี่มานี่เลยมานี่มานี่
เดี๋ยวกูไล่กดในพวก ตัวอย่างเกมใน YouTube อะ
ใครเหรอฮะ มานี่เลยมานี่
ลบแม่งให้หมด
นี่จับฉันเหรอฮะ
ผมจะพยายามให้ดีที่สุดครับ อย่างน้อยสักตาหนึ่งได้ช่วยเบาน้องเดียหน่อยวะ โอ้ยเค
โอ้อันนี้มีหลอกอันนี้มีหลอกค่ะอันนี้มีหลอก อันนี้หลอกค่ะหลอก
โห
อันนี้กระโดดนะคะ
อันนี้ต้องโดด
กระโดดกระโดดค่ะ อู้อันนี้ทางไหนทางไหนก็ได้ค่ะ
ดูนนทนนท์
เนี่ยพ่อมด
โอ้ ทางไหนอะทางไหนอะ
แกนดอร์เนี่ยผมในคนนี้แหละ
แอดดาว
ทางนี้ได้อยู่
อยู่ตรงกลาง
เฮ้ยมีอยู่ข้างล่างเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยแกนนำว่ะ
เอ๊เป็นไง
เฮ้ย
เอ๊เป็นไง
เฮ้ยดูดีว่ะ
เดี๋ยวตก เหลือคนเดียวเฉย
เฮ้ยได้ไปเลย
เอา
ใครอยู่คนเดียว
อะไรครับเนี่ย
นี่ไง
อะไรนี้
ลัตตี้อ่ะ
คุณอาดี
เหลือคนเดียวเหรอเฮ้ยเราอาจจะได้เล่นใหม่ก็ได้ถ้าเขาตก
อืม
อะไร
เย
อืม
เขาไม่ตกอะไรประเด็น้
นี่ไง
ตกเลย
จบแล้วใช่ไหม
จบนอน
อ๋อซีเนฟซีเนฟคุณซีเนฟ
กด dislike ก่อน
อืม
เศร้าเลย
dislike report เพจ Fall Guys
รีบ
ดูรีบอร์ด
รีวิวนี่ไง นี่มาแล้วรีวิว
อืม
1 ดาว
หนึ่งดาว
Ruthless Game พิมพ์ไปเลยเฮีย
recommend นี่ไง
อืม
เฮ้ย recommend no ดิ
อันนี้ refund เกมได้ไหมครับ
ไม่มี hot head
report เกมมัน
ได้มาฟรีด้วยนะเขาให้มา
เกมค่ะ
refund เฉย
ทำแบบสอบถามนี่มาจะด่าเกมนี้ให้ ไม่พึงพอใจอย่างมาก
ใจใจเย็นๆครับ
แล้วมาเขียนว่า
อ๋อไม่ได้ผิดที่เขาใช่ไหม
ไม่ได้ผิดที่เขาไม่ได้ผิดที่เกมผิดที่เรา
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากๆจบแล้ว
โอเค ลาแล้ว
ลานะ
เย
ผมปิด stream เลยนะถ้างั้น
ทุกคน้ จ่ายได้เดี๋ยวจะลงแล้ว
ปิดแล้วไปขอบคุณทุกคนครับพักผ่อน
ขอบคุณค่
ลาก่อนทุ
กันนะ
ะขอบคุณค่ะ
กคนนะ
สนุกกันฝากติดช่องทางไว้ด้วย
ขอบคุณน้องเดียมากที่สู้เพื่อพี่
ขอบคุณน้องเดียมากๆเลยครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ๆค่ะ
ต้องคุณน้องเดียจริงๆครับที่
อันนี้พูดจริงนะเดี๋ยวไหนไปออฟฟิศเจอกันเดี๋ยวพี่เลี้ยงชานม
โอ้ได้ค่ะหนูต้องจ่ายไหมคะ
เป็นไอเนี่ยชานมคุณลุงที่มันเป็นเกล็ดน้ำแข็งอ่ะเดี๋ยวเคยกินไหมลูก มีชาเขียวอะไรเงี้ย
เคยเห็นค่ะที่มันจะอยู่ในกล่องสีแบบ
รสเป็นรสตักๆอ่ะ
คิด
หรืออันนั้นเนี่ย
เคยเห็นค่ะเคยเห็น
ไม่ได้แบบ
ย่อมเยา
โอ้มีหลายรสด้วยนะคะ
ย่อมเยาอันนั้นหลายรสด้วยใช่ โอเคขอบคุณทุกคนครับเจอกันครับสวัสดีครับ
เจอกันสวัสดีครับ
กันครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เยี่ยมเว้ย
เอ้ย
ก็ฝากตัวฝากใจไว้ในอ้อมอกอ้อมใจอ้อมกายอะไรด้วยนะคะ บ๊ายบาย